เสียงแบบอยากจวดจ้าดอยู่
ให้ค่ะ
มันทันมีดากหุ่มดากหุ่มก้นมาล่ะ
กำลังสมพอดีดิ
สมบ่ดีสิ
เออบ่สมหลาย
มันก็บ่ทิพเขา อ่ะยำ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  โอ้ยยังไม่ได้จ้า โอ้มันบ่พอดีแล้ว
บางก่อน
ฮะเอาบางหยัง
ดูทางไม่ค่ะแบบน้ำท่วม
โอ้ นี่สั่ง
น้ำท่วมพร้อมฝนตกหนักนี่เนี่ย
โอ้
มาครับ
เบิ่งหันล่างเด้อแม่สิใส่
น้ำค่อยเต็มมากมันเอาทั้งอื่นมันจะบ่จะบ่
กูมึงเสือไอ้ป่าลูกงามบ่ มึงเสือไอ้ป่าเด้อ
ฝนตกขึ้นแล้วแล้วมันจะได้เฮ็ดน้ำท่วม
เฮ้ยน้ำท่วม
มาค่ะฝนตกอย่างหนักก็ได้เฮ็ดน้ำท่วมไว้
น้ำท่วมซะวะ
ได้มะม่วงดิบ
สั่งนะคะ
เล็กน้อย
น้ำท่วมพร้อมกับฝนตก
มาหอดจะจุกกันว่า
ตอนเมื่อเช้านี่
เอามาจง เอาแฝงน้อยมาให้ เอามาเขามาเอาปากเนี่ย กี่อย่าง
น้ำไม่
อืม สองบ้านนี้
ป้าว่าเห็นโอ้นั่นเด้
มันจะได้
ที่ไหนเนี่ย มันน้อยไง เดี๋ยวมันกระโปงขึ้นมา